คุยหาสิแตกเฮ็ดหยังล่ะ คันบ่มีน่ะ คันบ่มีบัญชีน่ะ เอามาให้ข้อยเบิ่งเดี๋ยวนี้ ข้อยอยากเบิ่ง ข้อยอยากฮู้จักว่าหมู่เจ้านี่รวยแท้บ่ ถ้าบ่รวยอย่ามาหลอกมาต้มมาตั๋วข้อยได้ ข้อยนี่รวยอีหลีเด้ เบิ่งบ้านข้อยติละพุ้น อ้อมกำแพงสีแดง อ้อมกระจก อ้อมประตูเหล็ก รถรั่วรถลาหลายเป็นตาหน่าย เอาเกี่ยวเบิ่งบาดนี้ เกี่ยวผู้บ่าวสองคน เสี่ยใหญ่หัสดี เสี่ยใหญ่หัสดี หม่อมสายยนต์ เบิ่งผู้นี้ก็รวย เบิ่งผู้นี้ก็รวย อวยใส่ผู้นี้ก็ว่าเป็นตาอยู่ตากิน อวยใส่ผู้นี้ก็สิพออยู่พอกิน สิบ่อึดบ่อยาก สิบ่ลำบาก สิท้องบ่แห้ง มีแต่ผู้รวย อันว่าเสี่ยหัสดีว่าซั่น ไฮ่ยางว่าซั่น เป็นร้อยไร่ เป็นพันๆ ไร่ เป็นล้านๆ ไร่ ภาคใต้ ภาคกลาง ภาคตะวันออก ภาคเหนือ ภาคอีสาน ป่ายางมีแต่ของเพิ่น
เชื่อเขาอยู่ซั่นบ่